สวัสดีครับลุง
สวัสดีครับ
โอ้โห คุณผู้ชม ตั้งใจเลย นี่มันสิบ วันนี้วันเสาร์ใช่ไหมโอ้โห เกือบจะสิบสี่วันแล้วเนาะ
ครับ
คืออย่างนี้ คุณลุงหนวดชมพูนุชเนี่ย เกิดอุบัติเหตุตอนไปทอดกฐิน รถชนเสาไฟฟ้าคิดดูดิคุณผู้ชม หน้าอกกระแทกพวงมาลัย เอาอย่างนี้ เล่าเหตุการณ์ก่อนเลยแล้วกัน อ่ะ เล่า เล่าบอกคุณผู้ชมก่อนว่าไปกฐินอะไรยังไงแล้วไปชนอ่ะ
อ๋อเช้าบ่ายๆก็ทอดกฐินเสร็จ
อืม
แล้วเย็นก็จะกลับ ก็จะ
หลับในเหรอ
ไม่หลับใน
อืม
มันเป็นทางโค้งหักศอก
อืม
แล้วไอ้เลยที่ว่าเลยเลยหักศอกไปมันเป็นคลองส่งน้ำ
อืม
ก็ขับขับมาไม่เร็วแล้วประมาณหกสิบ
อืม
มันมืด แล้ว
มันก็จะลงคลองอะดิ
ใช่พอดีรถผมก็ฟิล์มมืดหน่อย
อืม
แล้วก็รถจะลงน้ำ แล้วเด็กนั่งไปด้วยคือลูก
อืม อืม
แต่กลัวเขาจะตกน้ำแล้วหายใจไม่ออก คือคือเขาเล่นโทรศัพท์
อืม
ผมเอาตกใจว่ารถลงน้ำแล้ว
อืม
ผมก็เลยเหยียบคันเร่งส่งหักขึ้น
หัก
พอหักขึ้นแล้วก็ไปเจอกับเสาไฟฟ้าแรงสูง
อืม
เต็มที่เลย
ก็คือ
ถ้าไม่ติดคัสซีก็
โดนคนขับเต็ม
ใช่ ทั้งสองคนป่านนี้ก็คงต้อง
ๆ อยู่ศาลาวัด
ใช่ อยู่ศาลาวัดหรือว่าชาปนกิจไปเรียบร้อย
หรือเผาไปแล้ว
<laughs> แล้วก็เลย
อืม
นึกถึงช้างศึกของคุณเสิร์ชเขา
อืม พอพูดผมก็ตกใจไง ผมก็เคยเจออุบัติเหตุแบบนี้ใช่ไหม แต่บังเอิญผมไม่มีการกระแทก ก็เลยสบายสบาย แต่ลุงหนวดกระแทกผมก็คิดว่าคุณลุงหนวดต้องช้ำในแน่
ใช่ ช้ำในเจ็บระบม
ๆ อ่ะ นี่ไง ถ้าลองไม่ไปตรวจสุขภาพไม่ไปโรงพยาบาล นอนอยู่บ้านเฉยๆ ดีไม่ดีก็จะเดสมอเล่ ก็เลยเตรียมช้างศึกแพ็คหนึ่งไปเยี่ยมไข้นะครับ
ใช่
วันนี้โผล่มา เอ้าตายละ หมดแล้ว
หมดแล้ว
เออ ก็เลยมาก็เลยบอกมาเลยนี่มีแช่เย็นไว้ให้เนี่ย แช่กระติก <laughs> ตู้เย็นเคลื่อนที่ผม <laughs> ก็เลยให้ดื่ม คือดื่มแล้วมันมีความรู้สึกยังไงอาถามลุงจริง
มัน ก็รู้สึกมัน มันกระชุ่มกระชวยนะ
ๆอืม
เหมือนมีแรงขึ้น แล้วก็ไอ้เรื่องความเจ็บ เจ็บเจ็บอะไรก็
ที่ช้ำ
คล้ายๆว่ามัน มันมีปฏิกิริยากับร่างกายเราทำให้เราเกิดความรู้สึกเจ็บ
อืม
ปวดน้อยลง
มันฟื้นฟูไวใช่ไหม
ใช่ใช่
ก็มันเป็นน้ำไง
ใช่
นะ ดังนั้นนะวันนี้เลยมาอุดหนุนอีกหนึ่งแพ็คใช่ไหม
ครับผม
ก็จะแถมให้อีกหนึ่งแพ็ค
<laughs>
ในฐานะเป็นผู้ป่วยที่ต้องยอมรับว่า เป็นเพื่อนรุ่นพี่ที่ลุยไหนลุยนั่นไปไหนไปกัน เฮ้เฮ้สู้สู้
เฮ้เฮ้ เอ๊ะมันเหมือนกับอะไร
เอ้ยเดี๋ยวนี้สู้สู้ยังไง <laughs> เดี๋ยวนี้สู้สู้ต้องตะเบะด้วยใช่ไหม อ้าวเราพูดกันเรื่องจริง ช้างศึกทำให้สุขภาพดี บอกกล่าวกับคุณผู้ชมเลยว่า แค่หนึ่งแพ็คสิบขวด ก็สิบกว่าวันเนาะ
ครับ
สิบวันแล้วนี่คือสิบขวดที่สิบเอ็ด
ครับ
เออ แล้วแล้ว คือมันกลับเข้าสู่สภาพเดิมได้เกือบ
เกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ละ
เกือบร้อย โอ้โห
เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์
ยังซ่าได้เหมือนเดิมนะ
ยังซ่าได้เหมือนเดิมเหมือนเดิมยิ่งดึกยิ่งเจ็บปวดต้องหนวดชมพู
ต้องหนวด ชมพูนุช
นุช สโลแกน
ยิ่งดึกยิ่งเจ็บปวด ต้องหนวดชมพูนุช โอ้โห ยิ่งเจ็บยิ่งดึก ต้องช้างศึกสักขวด
จบ
รับรองว่าไม่เจ็บปวดทั้งคู่เฮ้ย
ถูกต้องถูกต้อง
ไม่เจ็บปวดทั้งคืน
ยิ่งดึกยิ่งเจ็บปวดต้อง ยิ่งดึกยิ่ง
คึก ต้องช้างศึก
คึกต้องช้างศึกทั้งคู่
เออเขาเรียกว่าสู้ศึกทั้งคู่ ไม่เจ็บปวดทั้งคู่ โอเค
ครับ
เห็นไหมนี่คืออะไรที่ง่ายๆ สบายๆ เราก็เล่าสู่กันฟังแบบนี้นะ ใครที่แวะมาที่ศูนย์สุขภาพดีมีสุขที่นี่นะครับ ก็ยินดีต้อนรับสำหรับทุกท่าน เพราะเรามีผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพไม่ว่าจะเป็นสุขภาพผิว สุขภาพกาย สุขภาพจิต สุขภาพใจเรามีพร้อมสรรพสำหรับคุณนะครับแม่ เดี๋ยวเราจะไปลอยกระทงกันแล้วนะเนี่ย โอ้โห <laughs> ดื่มไม่หยุดเลย
ดึกไม่ถึง
แม้ของฟรีนี่ดื่มไม่หยุดเลยนะ
อันนี้ฟรีก่อน
<laughs> เอางี้เพราะว่าคือจริงๆแล้วต้องยอมรับ
นี่ฟรีนี่ก็น่าจะฟรีเพราะว่าเป็น
คือเพราะว่า
ของโปรโมชั่นแถม
เพราะว่าจริงๆแล้วคือเราเราก็อยากจะเยี่ยมคนไข้คนป่วยนะฮะให้สุขภาพดี ให้ทุกคนนั้นมีสุขภาพที่ดีกันทั่วหน้านะฮะจึงมีอะไรดีๆแบบนี้ มอบให้ลุงหนวดได้สู้ศึกอืมเป็นช้างศึกคึกๆแบบนี้คร
ขอบัคุณครับขอบคุณครับ
บ อื มครับ หายเร็วๆนะครั
ขอบคุณครับ
บอ่าก็คือมันฟื้นฟูสุขภาพให้คุณลุงหนวดกลับมาหนุ่มและหนวดกระดิกได้เหมือนเดิม <laughs> โอเคขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
ครับผม ยิ่งดื่มยิ่งคึกต้องช้างศึกของคุณเสิร์ชใช่ไหม เสิร์ช
สู้ทุกทิศ
สปีดทุกสเปค เครื่องดื่มสมุนไพรช้างศึก
เครื่องดื่มสมุนไพรช้างศึก
ของเขาดีอีหลีนะจ้า
ของเขาดีแต๊แต่